เคยรู้สึกไหมว่าเมื่อเผชิญกับปัญหาซับซ้อน เรามักจะติดอยู่ในวงจรของความคิดเดิมๆ การคิดนอกกรอบนั้นเป็นทักษะที่สำคัญ แต่หลายคนมักจะติดกับวิธีคิดเดิมๆ และพบว่าการคิดใหม่ๆ เป็นเรื่องยาก แทนที่จะเริ่มจากการหาคำตอบ เรามาลองเริ่มจากผลลัพธ์ที่เราต้องการ แล้วค่อยๆ ถามตัวเองว่า เพื่อไปถึงจุดนั้น เราจะทำอะไรได้บ้าง ชีวิตเรามักเต็มไปด้วย ปัญหาที่ซับซ้อนและท้าทาย บางครั้งมันอาจทำให้เรารู้สึกหนักใจ และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน แต่จำไว้ว่าทุกปัญหามีทางออก เพียงแค่เราเลือกที่จะมองมันในมุมที่ต่างออกไป การแบ่งปัญหาที่ดูใหญ่ออกเป็นส่วนเล็กๆ คือการทำให้สิ่งที่ดูท้าทาย กลายเป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายขึ้น ลองคิดดูว่า หากเราแบ่งงานออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ ทีละนิดจะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกันในทีเดียว เมื่อเราทำสำเร็จในแต่ละขั้นตอน เราจะรู้สึกได้ถึงความสำเร็จเล็กๆ ที่ค่อยๆ สร้างกำลังใจให้เราเดินไปข้างหน้าได้ต่อเนื่อง คุณไม่ต้องกลัวว่าปัญหามันจะใหญ่เกินไป เพราะทุกๆก้าวที่คุณก้าวไปอย่างมั่นใจ แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็กๆ ก็พาคุณไปสู่จุดหมายได้เหมือนกัน ลองมองปัญหาในแต่ละขั้นตอนอย่างตั้งใจ แล้วค่อยๆ แก้ไขไปทีละขั้น คุณจะเห็นว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของคุณเลย อย่าลืมว่าในทุกๆปัญหามีโอกาสซ่อนอยู่ การแบ่งมันออกเป็นส่วนเล็กๆ จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกท้อแท้ และเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นใจ บางทีแทนที่จะเริ่มจากการหาคำตอบในทันที ลองเริ่มจากการมองไปที่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้ชัดเจนก่อนสิ แล้วค่อยๆ ถามตัวเองว่า เพื่อไปถึงจุดนั้น ฉันต้องทำอะไรบ้าง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมีทิศทางที่แน่นอน แต่ยังช่วยให้คุณเห็นภาพของความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า ทุกขั้นตอนที่คุณลงมือทำ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันคือการเดินไปสู่เป้าหมายที่คุณวาดฝันไว้ ลองมองการทำสิ่งต่างๆ ในมุมใหม่ บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น แต่การรู้ว่าคุณต้องการไปที่ไหน จะช่วยให้ทุกสิ่งที่คุณทำมีความหมาย และมีเป้าหมายที่แน่นอน ถ้าคุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่เลือก และไม่ยอมแพ้ คุณจะพบว่าไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหน คุณก็จะหาทางไปถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้ในที่สุด อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นจากการตั้งคำถาม และอย่ากลัวที่จะเดินไปทีละก้าว เพราะทุกๆก้าวที่คุณเดิน มันจะพาคุณไปยังที่ที่ดีกว่าเสมอ ทุกครั้งที่เราพบกับความยากลำบากหรือสิ่งที่ดูเหมือน จะเป็นอุปสรรคในชีวิต ให้จำไว้ว่าทุกปัญหาคือโอกาสในการเติบโตและพัฒนา เรามีพลังในการเลือกเส้นทางที่ตัวเองต้องการ และกำหนดทิศทางของชีวิตเราเอง แม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่หากเรามองให้ลึก เราจะเห็นว่า แต่ละก้าวที่เราเดินไป ทำให้เราเรียนรู้และแข็งแกร่งขึ้น อย่ากลัวที่จะเผชิญกับความท้าทาย เพราะทุกอุปสรรคคือบทเรียนที่ช่วยสอนให้เราเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้มากขึ้น ทุกครั้งที่เราตกหลุม เราจะได้เรียนรู้วิธีที่จะลุกขึ้นใหม่ และเดินต่อไปอย่างแข็งแกร่งกว่าที่เคย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา สามารถใช้เป็นแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้า ขอแค่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้ แม้จะเจออุปสรรคหนักหน่วงก็ตาม สิ่งสำคัญคือการที่เราตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้า และไม่หยุดที่จุดที่เราตกลงไป จำไว้ว่าคุณเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตตัวเอง และเมื่อเราก้าวไปข้างหน้าอย่างตั้งใจ ความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้านั้น จะเป็นรางวัลที่เราสมควรได้รับ เราคือผู้เลือกเส้นทางของตัวเอง ไม่มีใครสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตเราได้ นอกจากตัวเราเอง ทุกการตัดสินใจที่เราทำในชีวิต คือการเลือกที่จะเดินไปในทิศทางที่เราเชื่อว่าเหมาะสมที่สุด แม้จะเจอกับอุปสรรคและความท้าทายบ้าง แต่จำไว้ว่าแต่ละก้าวที่เราก้าวไป คือการเรียนรู้และเติบโตขึ้น แม้เส้นทางนั้นจะยากลำบาก แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้และเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่เราเลือกเอง ความสำเร็จและความพอใจจะเป็นรางวัลที่เราได้รับในที่สุด อย่ากลัวที่จะทำตามฝันของตัวเอง เพราะการเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง คือการสร้างชีวิตที่มีความหมาย และเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง